สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ หรือว่ารุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะทำการแข่งขันในช่วงของต้นเดือนกรกฎาคมนะครับระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมอีกไม่กี่วันนะซึ่งวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยก็จะต้องเตรียมพร้อมลงสนามนะครับหลังจากที่ไปประเดิมในการแข่งขันแมตช์แรกของ ปีนี้นะครับก็คือในรายการ วี ที วี ไนน์ บินเดียลองอันที่ประเทศเวียดนามนะครับแล้วเราก็จบอันดับเจ็ดมานะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยก็อยู่ร่วมสายกับ ยู ยี่สิบ ของทีมชาติเวียดนามต้องบอกเลยว่าทีมชาติเวียดนามเนี่ยนะครับก็จะเป็นคู่แข่งที่ดุดันของวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ ทีมชาติไทยแน่ๆนะครับโดยรายการนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งโปรแกรมการแข่งขันวันเวลาการแข่งขันตารางการแข่งขันเนี่ยแอดมินนะครับยังไม่มีข้อมูลเนื่องจากว่าทาง เอ วี ซี ยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับเดี๋ยวรอสัก ระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวประกาศออกมาแน่นอนเพราะว่าจะเริ่มแข่งขันกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าภาพจัดงานก็ที่ประเทศจีนนะครับโดยที่ สิบสอง ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมีกลุ่ม เอ นะครับมีจีนมีคาซัคสถานแล้วก็ออสเตรเลียโดยจีนนะครับเป็นเจ้าภาพจะทำการแข่งขันแล้วก็กลุ่ม B ครับมีญี่ปุ่นอินเดียแล้วก็ฮ่องกง สำหรับกลุ่ม C ครับมีไทย อิหร่านแล้วก็เวียดนาม แล้วก็กลุ่ม D ครับจะมีเกาหลีใต้ ไต้หวัน แล้วก็นิวซีแลนด์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูที่ ปีที่ผ่านมานะครับญี่ปุ่นเนี่ย ได้อันดับที่หนึ่งก็คือได้แชมป์ของรายการนี้ส่วนรองแชมป์เป็นจีนนะครับแล้วก็อันดับที่สามเนี่ยเป็นทีมชาติไทยแล้วก็อันดับสี่เป็นเกาหลีใต้อันดับที่ห้าเป็นไต้หวันอันดับที่หกเป็นอิหร่านนะครับ สำหรับทีมชาติไทยนะครับอยู่กลุ่ม C ร่วมกับอิหร่านแล้วก็เวียดนามคู่แข่งที่ค่อนข้างที่จะ ดูแล้วเนี่ยนะครับมีชั้นเชิงที่ดุดันเนี่ยจะเป็นเวียดนามอิหร่านก็ประมาทไม่ได้นะครับอิหร่านก็ถือว่าตัวสูงใหญ่ก็เล่นได้ดีเหมือนกันแต่ว่าเวียดนามเนี่ยครับเราเคยไปปะทะกันแล้วตั้งแต่รายการ วี ที วี ไนน์ บินเดียลองอันแล้วนะครับผลปรากฏก็คือ ยู ยี่สิบ ทีมชาติไทยนะครับเอาชนะทางด้าน ยู ยี่สิบ ทีมชาติเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง เซตนั่นเองแต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเพราะว่าทางด้าน ยู ยี่สิบ เวียดนามก็รู้ฝีไม้ลายมือแล้วก็รู้ทักษะการเล่นนะครับเชิงการเล่นของ ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยแล้วนะ ซึ่งสำหรับ วี ที วี ไนน์ ที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยเอาชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ถามว่าคะแนนห่างมากไหมก็ไม่ได้ห่างมากนะคุณผู้ชมอยู่ที่ชั้นเชิงนะครับวิธีการเล่นนะครับซึ่ง ยู ยี่สิบ ของเวียดนามก็มีตัวสูงๆเนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านฟาร์มควินเฮืองนะครับซึ่งสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปด สิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรนะ แล้วก็จะมีทางด้าน ดอนทิฮงนะครับ ซึ่งเป็นหัวเสาด้วยนะครับ ตีบอลแรงมากๆเลย ซึ่งนะครับสำหรับรายชื่อที่เอ่ยมาเนี่ย เป็นดาวของทางด้านเวียดนามนะครับ รุ่น ยู ยี่สิบ ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะต้องมา ดูนะครับทักษะการเล่นแล้วก็ เราจะประมาทไม่ได้สำหรับ ยู ยี่สิบ เวียดนามนะ เพราะว่าในเรื่องของระบบทีมการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยครับ เวียดนามก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ทีนี้โปรแกรมการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งส่วนในเรื่องของช่องการถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสำหรับรายการนี้ ซึ่งจีนเป็นเจ้าภาพสำหรับ ช่อง ที วี เอ เนี่ยนะครับเป็นช่องของไทยนะคงไม่ได้ถ่ายทอดสด แต่ว่าถ้าเป็นช่องของ เอ วี ซี นะครับก็คือเป็นสมาพันธ์ของวอลเลย์บอลทวีปเอเชียเนี่ยนะครับน่าจะมีการถ่ายทอดสดแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีช่องของจีนด้วยเนี่ยแอดมินนะครับจะหาลิงก์เอามาแปะไว้ให้คุณผู้ชมได้รับชมการถ่ายทอดสดแน่นอน แต่ว่าถ้าเป็นช่องหลักแอดมินมองว่าน่าจะเป็นช่อง เอ วี ซี นะครับที่จะทำการถ่ายทอดสดให้กับคุณผู้ชมได้รับชมในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นั่นเองครับ ทีนี้นะครับหลายคนนะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่า ยู ยี่สิบ เนี่ยค่อนข้างเป็นรุ่นที่สุดยอดมากๆนะครับปีที่ผ่านมา สำหรับ ยู สิบเก้า นะครับที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยจบอันดับที่ หก ของโลกนะครับแล้วก็ World Ranking อยู่อันดับที่ ห้า ของโลกในการชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ยู สิบเก้า ในครั้งนั้นนะครับก็พัฒนามาเป็น ยู ยี่สิบ ในตอนนี้นั่นเองนะซึ่งหลายคนนะครับก็ติด ในการ ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็คือติดทีมชาติในรุ่น ยู ยี่สิบ ด้วยอย่างเช่นน้องวริศราศรีทาเลอร์หรือว่าน้องเฟิร์นนะครับหัวเสาตัวฉกาจของ ยู ยี่สิบ ทีมชาติไทยตอนนี้ แล้วก็จะมีมือเซตอย่างน้องกนกพรแสงทองนะครับติดถึงขั้นไปเล่น วี เอ็น แอล กับรุ่นพี่แล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แล้วก็มีทางด้าน น้องธัญพรศรีโซ่นะครับที่ได้ฉายาว่าสามสีนะครับปีที่ผ่านมาก็โอ้โหโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดแล้วก็ทางด้านบีหลังด้วยนะครับมี ตัวรับอิสระหรือว่าริโบโลนะครับของ ยู สิบเก้า ปีที่ผ่านมาก็ติดทีมชาติใน ยู ยี่สิบ นี้ด้วยนะครับก็หลายคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพในการเล่นแต่ทั้งนี้นะครับก็ต้องมาวัดกันในการชิงแชมป์เอเชียซึ่งพัฒนามาเป็น ยู ยี่สิบ แล้วนะครับสำหรับน้องๆหลายคนแล้วก็คนใหม่ๆนะครับก็เข้ามาด้วยนะน้องๆหลายคนที่เป็นคนใหม่เนี่ยก็เข้ามาเสริมทัพด้วยนะครับก็เสริมความแข็งแกร่งกันไปแต่ว่าทั้งนี้นะครับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับรายชื่อในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยที่จะไปชิงแชมป์เอเชียที่จะถึงนี้นะครับก็อีกแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำนะซึ่งก็จะทำการแข่งขันแล้วนะครับแต่ว่าสมาคมเนี่ยยังไม่ได้ประกาศออกมาว่า รายชื่อไหนจะ ติด ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียบ้างแต่ทั้งนี้นะครับ หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของน้องกาญจนานะครับน้องกาญจนาหรือว่าน้องบีมเนี่ยนะซึ่ง ในการแข่งขัน วี ที วี ไนน์ เบเดลองอันน้องไม่มีชื่อติดนะครับแต่ว่าชิงแชมป์เอเชียเนี่ยหลายคนก็คาดการณ์ว่าน้องจะมีชื่อติดนะครับเพราะว่าน้องเป็น ตัวตีค่อนข้างตีได้ดีแล้วก็แรงด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยมาลุ้นกันคุณผู้ชมสำหรับรายชื่อของ วี ที วี ไนน์ เบเนลองอันของ ยู ยี่สิบ ทีมชาติไทยที่ผ่านมานะครับมีก็มีประกาศออกมาในช่วงตอนนั้นเนี่ยนะครับเป็นชุดที่การแข่งขันที่เวียดนามก็จะมี น้องธัญพรศรีโซ่นะครับเป็นหัวเสาน้องนุชนาถหอมพิทักษ์ก็เป็นหัวเสาน้องนครินทร์พรบุตรดานะครับเป็นหัวเสาน้องวริศราสิทธาเลอร์หรือว่าน้องเฟิร์นเป็นหัวเสานะครับน้องนิรารัตน์ศรีกุตาเป็นหัวเสา แล้วก็จะมีบอลเร็วนะครับน้องวรรณภาพรสวัสดิ์น้องทิพย์สุดาบัวหลายน้องภัทรวดีคำนวณแล้วก็ตัวรับอิสระมีน้อง นิชากรวันศุกร์แล้วก็น้องกัญญารัตน์คำวงส่วนเซตเตอร์จะมีน้องรัชดาชะอ้อนโฉมแล้วก็น้องกนกพรแสงทองครับส่วนบีหลังเนี่ยนะครับจะมีน้องประพัชยาพลธรรมแล้วก็น้องวรัตยา กลางโสภานะครับสำหรับนี่คือรายชื่อทั้งหมดนะครับที่ มีการแข่งขันในช่วงของ วี ที วี ไนน์ เวนเนียลองอันนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยรายชื่อนี้นะครับก็ยังไม่ได้ confirm ว่าจะเป็นรายชื่อชุดเดียวในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่จะถึงนี้สำหรับ ยู ยี่สิบ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามการประกาศรายชื่อจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งว่าน้องๆคนไหนจะมีรายชื่อติดบ้างนะครับอาจจะมีหล่นนะครับหรือว่าจะมีเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของน้องบีมกาญจนาก็ลุ้นเหมือนกันว่าน้องจะมีชื่อติดในการชิงแชมป์เอเชียปีนี้หรือไม่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็มาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมสำหรับรายการนี้นะครับเป็นรายการวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ หรือว่ารุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับซึ่งเป็นการชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีการ qualify ไปสู่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็นะครับ qualify ไปเป็นรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีตั๋วชิงแชมป์โลกด้วยนะครับคุณผู้ชมในรายการนี้ก็มาลุ้นแล้วก็มาชมเชียร์ให้กำลังใจน้องๆกันนะครับเดี๋ยว อย่างที่แอดมินบอกนะครับโปรแกรมการถ่ายทอดสดนะครับตารางการถ่ายทอดสดทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวแอดมินนะครับจะอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งทีนี้นะครับมาส่องเวียดนามสักหน่อยเวียดนามเนี่ยนะครับมีน้องดันทิฮงนะครับแล้วก็น้องฟาร์มควินเฮืองนะที่ค่อนข้างเป็นหัวเสาที่ตีได้แรงมากๆนะครับเท่าที่ได้ดูฟอร์มการเล่น ยู ยี่สิบ ของเวียดนามที่ผ่านมาโดยเฉพาะในรายการ วี ที วี ไนน์ เบเลนองอันนั่นเองนะส่วนทีมชาติไทยนะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับนำโดยน้องวิศราศรีเท้าหรือว่าน้องเฟิร์นนะครับก็ตีบอลค่อนข้างดีแต่ว่าชุด ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยในครั้งนี้นะครับก็ตัวไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการเล่นคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ระบบการเล่นค่อนข้างมีเสถียรภาพค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มา ชมเชียร์แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับซึ่งการแข่งขันเกมกีฬามีแพ้มีชนะนะครับทั้งนี้น้องๆก็คงจะต้องทำอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะหวังผลถึงชิงแชมป์โลกในปีหน้าด้วยนะครับแล้วก็ในการชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ซึ่งคู่ต่อสู้ที่ค่อนข้างแบบมีฟอร์ม การเล่นที่ค่อนข้างดีนะครับอย่างแชมป์เก่าญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จีนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีเกาหลีใต้ด้วยนะอิหร่านก็ประมาทไม่ได้เวียดนามก็ประมาทไม่ได้นะครับแต่ละทีมค่อนข้างที่จะ ฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมทีมกันมาค่อนข้างดีฉะนั้นแล้วนะครับวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยก็จะต้อง มาโชว์ฝีมือกันแล้วนะครับในสนามชิงแชมป์เอเชียซึ่งเป็นรายการใหญ่ของ ยู ยี่สิบ ในการแข่งขันในปีนี้นั่นเองส่วนทางด้านประเภททีมชายนะครับไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลชาย ยู สิบแปด ของทีมชาติไทยแล้วก็ ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยก็จะมีการทำการแข่งขันติดต่อกันไปเลยนะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะแล้วก็จะมีในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับเป็นวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเจ็ด นะครับเป็นชิงแชมป์โลกนะซึ่ง ยู สิบเจ็ด ของทีมชาติไทยก็ได้ส่งเข้าประกวดด้วยนะครับก็ได้สิทธิ์นะครับในการชิงแชมป์โลกเพราะฉะนั้นก็มาติดตามนะครับรายการแข่งขันของวอลเลย์บอลนะครับในทีมเยาวชนด้วยแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่ก็จะมีซีวีลีกด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามให้รับชมรับฟังกันต่อไปครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ